สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นของทอล์กนะครับเป็นล้อทอล์กนะเป็นรุ่น concave นะครับเป็นตัว concave นะครับล้อตัวนี้เนี่ย เป็นสเปค6รู139.7นะครับเป็นล้อขอบ20นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นตัวใหญ่ นะครับของตระกูลเลนโซ นะครับตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่กับรถ6รูมาตรฐานนะครับได้ทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner Vigo Revo D-Max นะครับ MU-X Triton Pajero ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ20นะครับกว้าง 9.5 นะครับกว้าง 9.5 นะครับ ออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่20 นิ้ว นะครับออฟเซ็ตไม่ใช่20 นิ้วเรียก20 มิลนะครับออฟเซ็ตบวก20นะครับตัวนี้ นะครับ สวยงามนะครับชัดเจน นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับมองหาล้อนะครับลายของท็อปนะครับแต่ไม่อยากไปเบิกใหม่นะครับด้วยที่ว่าราคาต่อวงมันแพงนะวงหนึ่งก็มี 6-7 พันแล้วแต่งานนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าคุณมาซื้อที่ร้านเรานะครับได้ลายที่ถูกใจได้ล้อไปพร้อมใช้ในราคาไม่แพงผมมีขายพร้อมยางด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบวงจรจัดชุดปุ๊บนี่คุณพร้อมใช้ได้เลยของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ